ปล่อยให้เขาไป การจะอู ปล่อยเขาอ่ะใหญ่ประมาณรอบครึ่งเองสองรอบ
แค่นั้นแหละพี่มันไม่ใช่แหวนไง
อันนี้มันสี่นะพี่บอก พี่ปุ๊สี่รอบนะพี่เอาเหรอพี่ปุ๊ก็ไป
ขวาซ้าย
โอเคเรารู้แล้วเดี๋ยว
ขึ้นลง
ไหนขึ้นลงใหม่ดิ
ซ้าย ขึ้นลง
ซ้าย rudder ดิ ขวา aileron ล่ะ aileron ล่ะซ้ายขวาโอเค
ซ้าย เดี๋ยวดู แฟบหน่อย
มีแฟบบ่เนี่ย
นี่ครับสอง step คุณนะ
ป้า
กันแล้วนะ
แก้ว
เอา
เออ
ไปผม เดี๋ยวนะ ขอหน่อยนะ
เช็คก่อนดูล่ะ
ขอหน่อยนะข
เช็คดู
อสัมผัสหน่อย
ครับ เช็คความแรงก่อนนะ
ได้เดี๋ยวเช็คบนฟ้า
เทียบ
ขอยกดูหน่อยว่ามันหนักแค่ไหนเฮ้ยนี่ไม้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้เอาเรื่องอยู่นะ
ใช่ผมว่าที่จริงแบตควรจะเป็น4เซลล์ แต่ในสเปคที่เห็นเขาทำในเมืองนอกอ่ะ3เซลล์มันเลยอ่ะก๊อปก่อน ก๊อปก่อนเดี๋ยวถ้ามันไม่แรงก็ค่อย up เป็น4น่าจะได้อยู่เพราะ motor speed น่าจะได้
เรือ
ครับ
ข้างละ4เซลล์
ครับ
up down ซ้ายขวาได้
ครับซ้าย
ลากยาวๆหน่อยนะครับ
ครับลากยาว
ค่อยสวยใช่ไหม
บอมันเฟิร์ดเฟ่ด้วยลากมันมีทอกแน่นอนเนาะ
มันพอให้มันดูดีๆหน่อย
โอเค
ถ้ามันขึ้นไปแบบมัน
อ่ะ
ปกติถ้าสองใบแล้วมันก็น่าจะโตนได้นะ
แสดงว่าล้อหลังผมเอียงซ้าย
ตูดยกแล้วโอเคขึ้นเลยครับขึ้นแล้วนะถ้าตูดยกแล้ว
ขึ้นง่ายอยู่
อย่าเฝ้าเลี้ยวอย่าเฝ้าเลี้ยว
อย่าเลี้ยวแบบนี้ดิ
ไม่มันกินซ้ายครับตอนเนี้ย
ทิมไหมให้ทิมไหม
นี่ ครับซ้าย
กินยัง
ทิมขวา เลี้ยวมาก่อนเลี้ยวมาก่อน
ได้ไป
เดี๋ยวนะครับแสดงว่าหัวเบาหัวเบา
เลี้ยว
หัวเบาหลายบ่
เยอะอยู่
ปล่อยคันเร่งดู
ตัดคันเร่งเหรอเดี๋ยวยัง
เดี๋ยวผ่านหน้าตัดคันเร่ง
เอาไอ้นั่นก่อนทิมให้ได้ก่อน
กินใส่ดูนี่
ขวาขวา
ทิมไปขวา
กินขวาบ่
ไม่กินซ้ายทิมขวา
อ๋อกินขวาอ๋อทิมซ้ายทิมซ้าย
ไม่ครับกินขวาเอ้ยกินซ้ายทิมขวา
เจ้าอัพไปเฮ็ดยังนั่นน่ะ
ไม่ได้อัพ
หัวเบาบ่
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เลี้ยว เลี้ยวยังไม่ต้องทิมหรอก
ครับ
เดี๋ยวเอาเข้า
แสดงว่าหัวเบาเยอะมาก น่าจะต้องได้ landing ก่อน
landing
โอ้เขาแดดมาอีก
เข้าเมฆ
มองไม่เห็น
เจ้าเขามาแดดยังเอา
โอ้โห <laughs> แบบมืดเลยเมื่อกี้ เดี๋ยว
หัวมันเบาหลายบ่
เยอะเยอะ
เร่งมันก่อนดิ
แล้วมันก็ยังไม่มีอาการไอ้นั่นเท่าไหร่นะ
ดีขึ้นแน่บ่
ก็หัวกดแต่ว่าคือมันเป็นการ trim down อ่ะแต่ว่ามันหัวเบา
ไม่เป็นไร
ครับ ต้องเอาลงก่อน
โอ้โหลงกันชัดอย่างนี้เหรออ๋อลงขวามาซ้าย
ครับจะเอาขวามาซ้ายผมถนัดกว่า
อีกแล้วเข้าแดดอีกแล้ว
ไม่ได้ให้เขาเลี้ยวซ้าย ชอบวงมันก็บินวนเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็เหมือนวงจรซ้ายอ่ะ ตามสุด
สวย
มันไม่ต้องเปิดแฟลชนะโอ้สวย
สวยเลย
โอ้โห
โอ้ยเกือบขายแล้วของ
ไม่เป็นไรดัน
คือไม่กล้าตัดคันเร่งไงมันถึงมาเร็ว
ไม่เป็นไรดีแล้วปลอดภัย
แสดงว่าหัวเบาเยอะผมจะต้องได้ จะต้องถ่วงไหม ถ้างั้นก็เพิ่มเป็นแบต4 เซลล์
ใช่เป็นแบตให้มันหนักขึ้น
ครับ
ก็เหมือนกับถ่วงไว้ในตัว
นี่6 เซลล์บ่ล่ะนะ
6เซลล์บ่ได้ครับ
ไม่มันข้างละคือเขาใช้ข้างละ3 เซลล์ถูกไหมใช้แบตคุมข้างละเลย
ครับ
6 เซลล์3,300มันจะโอนดิ มอเตอร์รับได้อยู่แล้วไหม speed ก็รับได้ไหม
บ่ได้บ่ได้
มอเตอร์ใส่รับบ่ได้
บ่รู้ผมว่าบ่ได้หรือได้อยู่
บ่ได้ในผมใส่อยู่เนาะ6 เซลล์เนาะ เจ้าสร้างว่าไปให้ดูดิ
โอ้เบาเยอะเลยอันนี้ก็เกือบสุดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมลอง
นี่ดันสุดเลยลองดู อีกได้อีกนิดนึง ผมดันก่อนครับ พี่ธีระจับให้
เข้าได้นี่นะ
ครับพี่ธีระ
อาจารย์ตักเบิง
โอเคมา
มันเฮอกันเลยเนี่ยกะหัวเบา
อีกรอบ อ่ะตามลมเลย
โอ้
ขึ้นง่ายอยู่
ย
นั่นไง
มันสิขึ้นจังสันแล้วมันสิขึ้นจังสันแล้วเครื่องบินมันยังบ่ได้ก่ออากาศ
อย่า
เอ
ไง
อ แสดงว่าคือขึ้นเลยไม่ได้
นี่คือสเกล
ไม่ ได้สเกล
คุณต้องนึกถึงสเกลหน่อย
<laughs> เคยบินแต่เครื่องบินที่กำลังสูงสุด
ไม่ถ้าเกิดคุณไปงั้นคุณปล่อยตรงไปเลยตรงไปก่อนแล้วอย่าเพิ่งอัพมัน
อ่า
ไม่อย่าดึงไปเรื่อยๆไป
ไปเรื่อยๆก่อนเลยนี่แหละสตอนนี่เขาเพิ่นนี่
แต่ตอนเนี้ยโอ้แต่ว่า นิดเดียว
แสดงว่าต้องได้เรียนรู้ใหม่อยู่
เฮ้ยพวกเป็นยังเว้ย
ไม่เป็นไรไม่ถ้าเมื่อมันขึ้นตรงนี้อย่างที่โน้ตบอกถูกแล้วตรงไปเรื่อยๆก่อนให้มันก่ออากาศสักพักหนึ่ง
ปล่อยไปเลย ให้มันขอก่อน
โอเค
แล้วเวลาเลี้ยวอย่าเลี้ยวแบบอย่างนี้
ตอนเจ้าเลี้ยวเขาแล้วแม่ไปขอยังหลุดน้ำเลี้ยวขอยา
โอ้จะหัวตกไหมเนี่ย
มันพลิกลงอ่ะ
อันนี้ขึ้นมาตามลมเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งล้อ
โค้งแบบโค้ง
โอ้ยดันเข้าไปนี่
ครับ
นี่คือกดลงไปมันติดหัวน็อตอยู่นะ
เออ
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
ครับ
นี่
นั่นนะพี่ อีกนิดนึงพี่
งอ นี่ไงสังเกตตรงนี้ดิสังเกตตรงนี้ดิ
ใช่
งออย่างเงี้ยงอ
เอานี่ลงไปก่อน
แต่ขึ้นได้
เออนั่นละ
อ่าโอเคขึ้นก่อน
โอเค
ขึ้นก่อน
สวยดีดาโกต้า
เออ
สวยเมื่อกี้มันสตอนขึ้นเลยแล้วก็เลี้ยว ไม่ใช่เลี้ยวหรอกมันสตอน
ปีกโอ้ เมตร60เมตร70คนเนี่ย มันเฝ้าพูดเว้ย
รีบเกิน
ไม่แบบไม่เคยเล่นเครื่องบินที่กำลังน้อยไงครับ ผมก็คิดว่า
บินแล้วพี่
เป็นไง
ได้อยู่ครับได้อยู่
ไม่ได้ น่าจะขึ้นไม่ได้
ได้
ลากให้สุดเลย
แค่นี้ อีกเร่งอีกเร่งอีก
สุดกู้
นั่นขึ้นเลยขึ้นเลยครับขึ้นแล้ว
ขึ้นเบาๆปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
ขึ้นตรงไว้ก่อนสเกลอ่ะ
ปล่อยไปก่อนเออ
นั่นแหละอย่าเพิ่งรีบเลี้ยว
อ่ะ โอเครู้ละ
เออ
รู้ละ
สามเซล
น่าจะ4เซลล์ครับ กำลังน้อยมาก
หนักนี่ไม่เรามาทดสอบ CG ก่อน
น้อยจนผมปรับตัวไม่ได้อะเคยบินแต่แรง
แต่นี่ก็ถือว่าเร็วนะครับเนี่ย
บ่หน่อยได้นี่
มันถือว่าเร็วนะ
ๆนั่นบ่
บ่หน่อยได้นี่ในเครื่องบินสเกลจังซี่นี่
โอเคแสดงว่าผมไม่ชินกับการบินแบบนี้
มา
เจ้าสิฮึมฮึมฮึม
ลอง test ไอ้นี่ดูก่อน
test stall เบิ่งโล
SCG นะครับ
อ๋อนี่บินสุดเลยนะเนี่ยจะ
test stall ก่อน
ครับ
ติ๊กสุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัดดูตัดสุด
หัวทิ่ม
หัวเทียมหัวเทียมหนักหัว
หนัก
ก็บ่ไปหยัง
โอ้โห
บ่เป็นหยัง
หัวทิ่มดีกว่าหัวลอยเนาะ
หันหัวลอยนี่นะหัวเบา
อันนี้ตัดสุด
ปล่อยเลยนะไม่ต้องจับอัพเลย
เนี่ย
อย่าลงมาตามขนาดนี้อย่าลงมาตามขนาดนี้
ไปเร่งเร่งสุดเลย
แสดงว่าหัวหนักเนาะ
หัวหนักหัวหนักครับบินได้ก็เมื่อกี้มันเหมือน trim up ไว้อยู่นิดนึงอ่ะ
แมน เนี่ยหัวหนัก หัวมันตกนิดนึงเด้อ
อันนี้ครับ ครับ
มองสันย่ามเจ้า
อันนี้ยังเห่ออยู่
landing มาหัวมันเหือมันสิ stall
อันนี้มันเห่ออยู่นะหรือว่าเรายังไง
ครับ ใช่ครับ ผมชมทีมครับเมื่อกี้
trim แม่ up ใช่ไหม
ครับลอง trim up ขึ้นอีกนิดนึง
อ๋อ trim เองเลย
อ๋อแสดงว่าเลี้ยววงแคบอะไรเลย
เจ้าจะเลี้ยวเลือกเรือจีโชค
เลี้ยวแคบไม่ได้เลย
ปีกมันกว้างขนาดนั้นจริงๆมันบ่น่า
เนาะ
จะสตอนง่ายนะ
เว้ยบ่ stall จังไดเนาะพี่ไปเบิ่ง มันบ่มีมุมยกปีกเลยนั่นน่ะ
ปีกแต่ว่าปีกมันส่ง
บ่ดีเบิ่งแต่ปีกไปบางๆวันนี้
ลอง ลองเปิดแฟบ
เหมือนมันเหมือนลำไอ้นั่นของพี่อะไอ้ฟอกเกอร์
สี่เซลล์สี่เซลล์
ไอ้ลำใหญ่อะ
ใช่ครับ
กำลังดี
ไอ้ลำใหญ่ๆ
ผมว่าต้อง4 เซลล์
สี่เซลล์จะแรง
เหมือนกันเนี่ย
บินแบบดูอึดอัดน่ะ
ดีเซลบ่มีบ่
บ่มี
ไม่จริง
บ่มีอย่างใดใส่อยู่ในลำนั่นไง
ไม่งั้นก็คือ
อ๋อมีอยู่ จะ
เพิ่มใบอ่ะเพิ่มใบผมว่าใบมันอาจจะเล็กเกินก็
ชนพี่
ใบยาวก็ชนลำครับ
ไม่หมายถึงพิษไปเลยเพิ่มพิษไปเลย เพิ่มพิษมันอ่ะ
เอาดีแหละแต่ว่าเพิ่มเซลล์เอา
เพิ่มเซล
เพิ่มเติม
หัวมันอัพได้น่ะ
เมื่อกี้ผมลองเปิดแฟบครับ โอเครู้อาการละ
ปีกเงาไปเลย
บินเองอย่ารู้เอง
ครับ
ได้แล้วนี่
กี่นาทีแล้ว
เอามือแล้วนี่วนอีกรอบนึงโล
นาทีกว่าๆครับ
เอาขาตัดกัน
ลองเปิดแฟบ1 step low pass ซิ อันนี้1 step
นี่
สวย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 
มาโลผงโลผาดนี่
สอง step
อย่าเปิดแป๊บเร็วๆเลยอีพ่อคอย
เลี้ยวกว้างๆนะถ้าเปิดแบบก็เลี้ยวกว้างๆหน่อย
มันต้อง ลากไปพุ่น อันเปิดแป๊บเลี้ยวกันพุ่นแล้วไปโค้งอยู่หลังคาแดงพุ่นแล้วนั่น
เนี่ยเปิดแบบก็เลี้ยวกว้างๆหน่อย เพราะถ้า
เลี้ยวแล้ว
CG ได้ก็ยังไม่นั่น
อันนี้เปิดแฟบมาร่อนดีเลย
ร่อนสวย
เออ ตบระเดือเขามาแม่
มีลงแบบฉุกเฉิน
เดี๋ยวครับน่าจะยังไม่กล้าลง
สวยมากโหบินเหอะดิ
เอาต้นไม้ต้นไม้
ตรงตุ้ง
โอเครอบสุดท้ายลง
ขาเป็นไรลูก
เปิดแฟลชเร่งให้เปิดเร่งไปเลย
ผมว่าต้อง4เซลล์3ไม่ได้
เสียงยังนี่แบตวิทยุบ่
วิทยุ
ไม่
เหยียบ
อ๋อแบตอันนี้
ผมตั้ง โอเคลงแต่ต้องนิ่มที่สุด
มันเร็วอยู่นะ
มันไม่ได้ช้าเลยพี่
เร็วเร็วนะคุณโชคเร็วนะครับ
โอ้ยเข้า
นี่อย่าเลี้ยวสิเด็ดขาดเด้อ
บิน
เดียวได้อยู่หรอโอ้ยปีกไป
โอ้ยมันบ่แม่นดอก
สเกลพี่ปุ๊สเกล
ตัดเลยคันเร่ง
เอาสัก 10% ก็ได้
มันแฟบก็เติมมาแน่
10%
มันสิพับลง
ตัดเลยตัดเลยตัดเลยแล้วก็ปล่อยให้มันลงปล่อยให้มันลง
สวยแล้วนะสวยแล้ว
โอ
เออ้ ตัดแล้วก็ปล่อยมันลง โอ้ยสวยเว้ย
ย
โอ้
ชอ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 
สวยสวย
ชอชอ
ขอบคุณครับ
ชอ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 
โอ้ยสวยมากเลย
ลุ้นนะครับอันนี้ต้องบอกว่าลุ้นเลย
ไป
ห่วยจับเบิ้งหัวใจเลยนะ
สวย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 
หน้าจนขาวเลย
ต้องดู heart rate
ไม่ เดี๋ยวตัวนี้ต้อง
พอแล้วพอแล้วย่างแบบก็ได้ดอกขาหล่อมันสิพับ
เนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวต้องไปดูว่าแบตกินมากน้อยแค่ไหนไปดูอีกทีเราเวลาเรา
โชคเท่าไหร่ครับ
ลำหรือไซส์หรืออะไรครับ
นี่แหละครับทั้งหมดเนี่ย
คือลำตอนเอามากับโน้ตของเดิมของ
แซนวิสกี้
แซนวิสกี้เพิ่นประมูลตะโดดแล้วก็ไม่ประกอบแล้วไม่บิน
มันไม่เป็นไรเลย
ครับ
ก็เลยมาปล่อยต่อผมก็รับมา 4,000
เป็นแค่ปลายปีกถลอก
โอ
หลอกนิดห้น่อย
ไม่แพงนะ
ปลายปีกไอ้ถลอกกันตรงนั้นมันก็เป็นธรรมดานิดหน่อย
โอ้ผ่าน
โอ้ครับ
คือ มันจับอารมณ์ไม่ได้
เข้าใจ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 
ครับ
ปึ๊บปั๊บขึ้นปึ๊บ
ไม่เมื่อกี้ผมคิดเลยนะตก
ไม่ผมกล่าวว่าเอ้ยแกต้องตรงไปเรื่อยๆก่อนนะไม่ไว้
คิดเลยแต่บอกว่าซื้อ เพราะว่า
คือ
แต่ล้อมันเอียงแล้วเนี่ย
พอเห็นมันเลี้ยวปุ๊บเนี่ย
ครับ
พอเห็นมันเลี้ยวปุ๊บเนี่ย
เอียงตอนตกเมื่อกี้ครับมันฉลับนิดนึง
ใช่
แล้วมันจะสามารถกลับคืนได้ไหม
ได้โว้
ดัด
ครับมันพี่ยึดเฉยๆครับพี่ยึดเฉย
ย
ถอดแท่นล้อมันดัด
ๆครับ โอเคเช็คแบตก่อน
ร้อนไหม
โดดครับโดด
แบตอุ่นๆ
16 วิดีโอนี่มันใช้ฟูตาบ้าได้ไหม
มีที่เช็ค แบตไหม
ได้พี่
นี่ครับ
ลองเช็คเลย
ใช้เจได้
ใช้เจใช้ฟูตาบ้าได้หมดเลย
ได้ประทานเยอะอยู่
ไป
ก็แสดงว่าบินได้ประมาณ3 นาทีไม่เกินนั้นเพราะว่าเมื่อกี้น่าจะมีหา
โอ้ยเกินนานพี่เมื่อกี้
โอ้โหถ้าเป็นไปอีกรอบนึงเนาะ
หัว
เรียบร้อย
ลุยลุยลุยลงมา
โอเคถือว่า first flight ผ่านนะครับบาดเจ็บนิดหน่อย คือบาดเจ็บเพราะจับอาการมันไม่ได้
ใช่
ผมคิดว่าเอามันขึ้นได้หรอกฟูบเอาขึ้นนะ
บ่ได้ ผมถึงบอกให้แรงในสุดสนามไง พออย่างรู้บ่มันมีแรงยกแล้วมันบ่เหมือนกันกับเขาแรงมันสั่นแล้วเขาเร่งเครื่องเพื่อที่มันไปจังซี่มันบ่มีแรงยกเลย คิดอยู่คิดจังไรกับมวนวะ
แต่ว่าก็โชคดีครับ
โชคดีมากถือว่าโชคดีมากๆเลยเมื่อกี้นี่
โอเค
ที่ปีกมันสะกิดลงไปอย่างเงี้ยเฉย
ครับ สุดยอดสุดยอด แต่ถ้าจะบินแบบไม่อึดอัดก็ต้อง4เซลล์
เซล
ครับ แต่ตอนนี้เป็นแบบเป็นลุ้นๆอ่ะเป็นแบบบินสเกล ค่อยๆไต่ไปเองเนี่ยนะคือแบบผมไม่ได้บินไม่ได้ first flight เครื่องบินแล้วรู้สึกแบบใจตุ้มๆต่อมๆนานแล้วเนี่ย
นานแล้วใช่ไหม
มันสวยอ่ะ
คือแบบตกกระซังบอซีเรียสนะ
แต่ลำนี้มันไม่ได้ดิ
แต่ลำนี้มันหนึ่งมันสวยสองเรายังไม่เคยบินแล้วมันรู้สึกแบบใจตุ้มๆต่อมๆไงก็ไม่รู้ แล้วไปเจออาการแบบอาการของสเกลที่แบบมันจะต้องแบบตายขึ้นไปก่อนอ่ะผมรู้สึกแบบ
ลองดูนี่พี่เอามาให้ลองดูนี่
ไม่รู้อะ
กับมันมาเช็คเก้
โอเค
วิทยุมา
ป่ะ
บอง
ถือว่า First Flight โอเคนะครับผมบินได้นะครับแบต3เซลล์
ยืม